ครับผมกราบสวัสดีครับพี่น้องที่เข้ามาเบิ่งใน YouTube ครับบ่ว่าจะเป็นเอื้อยอ้ายชายหญิงน้องนุ่งลุงป้าน้าอาสุผู้สุคนครับ ก็มาถ่ายลูกไก่ต๊อกให้เบิ่งครับ หลังจากที่ผมเว้าไปตั้งแต่ช่วง มันออกไข่นะครับ ผมว่าถ้ามันมีลูกมีเต้ามาผมสิเปิดแบ่งจำหน่ายผมว่า กาลูกไก่ตอนนี้ก็พร้อมจำหน่ายแล้วครับ มื้อเช้านี้ผมก็ไปส่งสองเจ้าครับ สองกล่องเจ้าละกล่อง เจ้าแรกนั่นไปปทุมธานีสิบห้าโตวครับ เจ้าที่สองไปมุกดาหารเจ็ดโตวครับ ก็ ราคานะครับ ตัวด่างๆนี่ครับตัว ตัวทองขาวๆนี่ ถ้าสีนี่ตัวละร้อยครับ สีด่าง แฟนซีนี่ตัวละร้อย ลูกไก่หนึ่งเดือนนะครับพร้อมจำหน่ายตัวละร้อย ส่วนสีขาวนี่สองร้อยครับ เฉพาะราคาไก่นั่นตัวละร้อย สีขาวสองร้อยสีด่างร้อยหนึ่งกะราคานี่ก็บ่รวมค่าส่งนะครับ กะ ไปมุกดาหารนี่ค่าส่งภาคอีสานประมาณสี่ร้อยครับแล้วแต่พื้นที่ครับบางหม่องก็ห้าร้อยครับ สมมุติว่าซื้อไก่ห้าโตห้าร้อย ก็รวมส่งก็ประมาณ พันหนึ่งนะครับ เพราะว่า ค่าส่งเพิ่นก็คิดเป็นกล่องเนาะรถส่งไก่เพิ่นก็คิดเป็นกล่องแม่นซื้อน้อยโต ค่าส่งก็ส่ำเก่าแม่นซื้อหลายโตค่าส่งก็ส่ำเก่าครับ เพราะว่ากล่องหนึ่งมันก็ใส่ได้หลายตัวครับสิบกว่าตัวพู้นล่ะ ก็เบาบางไปแน่ละครับ เริ่มทยอยขายแล้ว เดี๋ยวผมพาไปเบิ่งอีกรอบหนึ่ง ก็ ฝากพี่น้องนะครับถ้าสนใจ ติดต่อมาหาผม นั่นครับโอ้มันหิวแฮง มันส่วนชุดนี้ ชุดนี้ก็มีตัวใหญ่กับตัวน้อยปะปนนำกันครับ เดี๋ยวก็สิแยกออกอยู่ครับ ถ้าผู้ใดสนใจก็โทรมาหาผมเลยครับ ศูนย์เก้าสาม สามแปดสี่ เก้าสี่เก้าหกหรือว่า ถ้าสะดวกแอดเฟซมาก็ได้ครับที่ เฟซบุ๊ก วิเรศวงศ์อำผาวิเรศวงศ์อำผา นี่ครับรุ่นนี้ครับ ตัวละร้อยครับ เฉพาะ ช่วงนี้นะครับ ถ้าใหญ่กว่านี้ราคาก็เพิ่มขึ้นไปอีกครับตาม ธรรมดามันเนาะครับเนาะไก่มันก็กินข้าวซุมื้อครับ ถ้าสิให้ขายราคาส่ำเก่ามันก็ คนเลี้ยงมันก็ลุบทุนนะครับ ถ้ารุ่นน้อยนี่ก็ รุ่นสีขาวนี่ ตัวละสองร้อยครับถ้ารุ่นน้อยแห้งก็ร้อยกว่านะครับ สนใจก็ติดต่อเข้ามาเลยนะครับ ผมจัดส่งทั่วประเทศรับประกันการตายนะครับถ้าตายผมยินดีคืนเงินให้ครับ อย่างเช่นถ้าซื้อสิบตัวขึ้นไป สิบห้าตัวขึ้นไปผมจะแถมให้นะครับ สิบห้าตัวขึ้นไปแถมหนึ่งตัวนะครับเฉพาะสีนี่นะครับ เขาเอิ่นสีด่างแฟนซีนะครับ สีขาวนี่ตัวละสองร้อย กะ สนใจกะติดต่อเข้ามาโลดครับ ผมยินดีส่งให้ทุกท่านทุกคนครับ กะสุดท้ายนี่ กะบ่ทันมีหยังหลายครับกะแค่มาถ่ายลูกไก่มาเว้าราคาไก่ให้ฟังครับ ถ้าสนใจก็คิดว่าอยากได้ ก็ก็สอบถามได้ครับบ่ซื้อก็บ่เป็นหยังครับมันสอบถามได้ครับ กะ สุดท้ายนี่ก็ผู้ใดที่เข้ามาเบิ่ง ติดตามใหม่หรือติดตามเก่าผมก็ขอบคุณหลายๆเด้อครับที่ให้เกียรติติดตาม อันนั้นผมก็บ่ได้ว่าครับยอดไลค์ยอดวิวยอดผู้ติดตาม แม่นไผที่ติดตามเท่าใดผมก็บ่ได้ว่าครับก็ขอบคุณเพิ่นหลายๆครับตัวนั้นผมบ่ได้ซีเรียสดอกยอดไลค์ยอด ไอ้การติดตามมันได้เท่าใดก็ช่างมันครับบ่ได้สนใจดอกตัวนั้นแต่ว่าถ้าผู้เพิ่นติดตามแล้วก็ขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแรงร่ำๆรวยๆสุขภาพร่างกายแข็งแรง ผู้ใดที่เข้ามาเบิ่งก็ ขอให้เพิ่นสมหวังในหน้าที่การงานสุดท้ายนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ